โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ถ่ายรูปเห็ด Steinpilz ให้เบิ่งเด้อนี่ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เบิ่ง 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 พ่อแม่พี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะ มันละออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ตาย ฝนมันตกหลายมื้อหลายเนาะ พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง มีแต่ดอกงามๆ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะ เห็ด Steinpilz เด้อนี่ ตาย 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 โอ้ย ไคแน่ โอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ หลายแฮง ของเดือนกรกฎาเด้อนี่เด้อ ฝนมันตกหลาย 2-3 อาทิตย์ฝนตก โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง ข้อยสิพีให้เบิ่ง โอ้ย ดอกนี่คืองามแท้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันอยู่ต้นไต้มอดเด้อค่ะเด้อ เบิ่ง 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 แฮะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ข้อยสิซูมกล้องให้เบิ่ง ดอกนี่ก็ดอกใหญ่ ตาย ตาย มันเป็นจุ่มเลย โอ้ย เบิ่ง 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 นี่ นี่ อีก โอ้ย ตาย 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 เห็ด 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 Steinpilz เห็ด Steinpilz โอ้ย ข้อยสิตัดเลยบัดนี้ มาพ้อเป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่ เบิ่ง เบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ข้อยพักเที่ยง <laughs> ข้อยก็มาหาเห็ดลองเบิ่ง ข้อยก็พ้อเห็ดอีหลี โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อันนี้กำลังขึ้น น่ะ เด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ Steinpilz เด้อค่ะ โอ้ย ข้อยบ่อยากสิพากหลายแฮง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อยู่ทางพุ้นก็มีอีก เอ้า ข้อยสิค่อยเก็บไปก่อน โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หลายแฮง อย่าปาก อย่าปาก เขาเจ้าสิได้ยิน โอ้ย เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็แม่นเด้อ โอ้ย พุ้นน่ะ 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 อันนี้ดอกน้อยอะ ดอกน้อย ดอกใหญ่พุ้นน่ะ มันเรียงกันอยู่พุ้น เบิ่ง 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 โอ้ย ข้อยออนซอน อันนี้ก็ดอกบักใหญ่นี่ อันนี้อีก โอ้ย เก็บก่อนเด้อ โอ้ย สิกลับกล้องจั่งใดล่ะเนาะ เก็บเห็ดให้หมู่เบิ่งนี่ โอ้ย กลับกล้องบ่เป็นเด้บัดนี้ สิกลับกล้องจั่งใดเนาะ อะ เบิ่งเด้อ สิเก็บเห็ดให้เบิ่ง หนึ่งดอก อีกจุ่มนี่หนึ่งดอกเด้อค่ะเด้อ นี่ มื้อนี้เด้อค่ะ เดือนกรกฎาคม เห็ดออกมีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิด พุ้นน่ะ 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 โอ้ย ออนซอน พุ้นน่ะ โอ้ย กลับกล้องบ่เป็น เอา ถ่ายให้หมู่เบิ่ง บ่แม่นหยังดอก พุ้นน่ะ ดอกมอดมัน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ฝนมันตกหลายมื้อเนาะ พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ เอาก่อน เดี๋ยวคนมาเห็น เอาก่อนเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ย ฝนมันตกหลายมื้อ สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ดอกน้อยก็เอา เดี๋ยวเขาเจ้ามาเห็น นึกสิเอาไว้บ่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวตกลงมาแล้วก็เอาซะ กำลังแซ่บ ป๊าด ดอกนี้ ดอกนี้ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย ข่อยละออนซอน โอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ Steinpilz ข่อยเก็บมารวมกันก่อน พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่ง หลายแฮง ดอกหนึ่งก็ Steinpilz มันอันหนอนกินมันจนตายล่ะ โอ้ย มื้อนี้ข่อยได้เห็ดหลายอยู่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิโชว์ Steinpilz ทั้งนั้นเลย ข่อยได้หลาย นี่ อันนี้ก็ Steinpilz เนี่ย ข่อยตัดมานี่ นี่ นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ